ราชบุรีคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นงานช้างเลยนะเพราะว่าชาวบ้านหลายพันคนเข้าไปร่วมงานแห่นาคสองลูกชายแล้วก็หนึ่งหลานของนายกอบตในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะไฮไลท์สำคัญก็คือว่ามีการโปรยทานโดยมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยรวมมูลค่านับ สองแสน บาทเลยนะคะ
อืม
นี่เป็นบรรยากาศในงานบวชนะคะก็มีนาคที่ขึ้นไปขี่บนหลังช้างหนึ่งเชือกนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็นาคอีกสองคนเนี่ยขี่หลังม้านะคะนี่ช้างก็เต้นไปนะคะก็เป็นช้างที่ปกติแล้วเขาก็จะเอาไปตามงานบวชต่างๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะโดยในวันนี้นะคะเป็นพิธีอุปสมบทของสองลูกชายแล้วก็หนึ่งหลานชายของนายกอบตท่าชุมพล เริ่มจัดงานกันมาตั้งแต่วันศุกร์ดิบก็คือวันเตรียมงานค่ะทั้งการรำวงย้อนยุคแล้วก็ฉายภาพยนตร์ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก่อนในช่วงเช้าวันนี้บรรยากาศที่งานก็จะเห็นว่ามีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะเลยมีทั้งนักเรียนมีทั้งประชาชนนะคะแล้วเขาไปจัดงานอุปสมบทที่วัดชัยรัตน์มีบุคคลสำคัญเดินทางมาร่วมงานบุญจำนวนมากและเจ้าภาพเนี่ยไม่รับซองช่วยงานแต่อย่างใด โดยพิธีแห่นาคเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านพักในตำบลท่าชุมพลค่ะก็มีทั้งนักเรียนประชาชนมาช่วยกันถือเครื่องอัฐบริขารและในขบวนนะคะมีม้าจำนวนสิบตัวและนี่เลยเป็นช้างพลายชื่อราชาบุรีมาให้นาคได้นั่งบนหลังช้างด้วยตามด้วยขบวนของม้าม้าที่นาคนั่งเนี่ยอีกสองตัวอยู่ในขบวนแห่นะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานชื่นมื่นแบบนี้ หลังจากนั้นเมื่อมาถึงวัดพบว่าเจ้าภาพจัดงานไม่ธรรมดาคุณผู้ชมคะนี่คุณผู้ชมจะเห็นว่า
โอ้โฮ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเอามีตู้เย็นด้วยนะ
อา
มีพัดลมใช่ไหมคะกาต้มน้ำเตาปิ้งย่าง
ค่ะ ก็มีตั้งให้เห็นแบบนี้เลยนะว่า
เออค่ะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้า มีของจำเป็นอะไรบ้าง
ค่ะเขาบอกว่ามีถึงเครื่องซักผ้าเตาไมโครเวฟเลยนะคะหม้อหุงข้าวแล้วก็อื่นๆอีกมากมายโดยเขียนชื่อสิ่งของเหล่านี้แล้วก็เนี่ยแหละค่ะให้นาคขึ้นไปบนรถเครนนะเขาบอกว่ารถเครนเนี่ยยกกระเช้าขึ้นไปประมาณความสูงประมาณ
อื ม
ห้าถึงสิบ เมตรแล้วนาคก็ทำการโปรยทานให้กับคนในงานนะคะ
คือจะได้ทั่วถึงอะคือคนเยอะมากเต็มพื้นที่เลยค่ะ
เออโปรยให้ทั่วถึง ใช่ค่ะคือบางคนเนี่ยเขาก็ตั้งใจว่าโอ้เดี๋ยวคงมาเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าแหละแต่ว่าบางคนที่เขาพลาดเนี่ยก็อาจจะได้เป็นเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบนี่แต่เขามีกติกาด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าใครมารับเหรียญโปรยทานคุณห้ามใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือเออบางคนเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะถือร่มใช่ไหมคะ
อื ม ร่มบ้าง หมวกบ้างอะไรที่มีก็กางกันอืม
เออบางคนหมวกบ้างแต่ งานนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนจับได้เนี่ยว่าคุณเนี่ยใช้ตัวช่วยคุณจะหมดสิทธิ์ก็ถือว่าเป็นโมฆะไปเลยอะไรที่คุณหยิบมาได้นะคะดังนั้นชาวบ้านก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้กระโดดยกมือกันใหญ่เลยนะคะ
อืม
What your hands up นะคะคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าเขามาร่วมงานกันด้วยใจด้วยนะคะแล้วก็บางส่วนเขาก็อยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้ากลับไปที่บ้านกันเหมือนกันนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะหลายคนเนี่ย สมดังใจเพราะว่าพอก้มเก็บแล้วได้เครื่องใช้ไฟฟ้ากลับบ้านด้วยบางคนก็ผิดหวังไปนะคะ
อืม ค่ะ อย่างน้อยก็
นี่ก็เป็นสีสันนะ
ใช่ คือมาอาจจะไม่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ได้มาร่วมงานบุญไปนะคะ แล้วก็มาเวลางานแบบนี้เป็นงานในชุมชนก็เหมือนได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นงานใหญ่นะคะ